นะฮะการที่สุภาพสตรีไม่ได้ถูกบันทึกว่ามีบทบาทในการสร้างชาตินิยมหรือความมั่นคงเนี่ยเป็นเพราะสตรีเองต่างหากที่ไม่ได้แสดงบทบาทหรือไม่ได้ออกมาเคลมหรือโพลธนาว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นซึ่งเป็น ธรรมชาติของสตรีใช่ไหมอาจารย์ตอบปัญหาเหล่านี้ได้ไหมครับในฐานะที่อาจารย์ อย่าลืมนะฮะนี่คือองค์ปาฐกร้อยปีชาตกาลท่านผู้หญิงนะเสียงปรบมือต้อนรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชลิดาภรณ์อีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับ
อ่ะก่อนก่อนตอบคำถามนะคะ อขอ พูดถึง เมื่อ สิบสาม ปีนะสิบสามสิบสี่
สิบสามปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะคะ ชลิดาภรณ์ถูกเลือกเป็นองค์ปาฐกนะคะในกาลโอกาสร้อยปีชาตกาลท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์นะคะ รู้สึก ไม่รู้จะพูดออกมาเป็นคำพูดยังไงนะคะทั้งในฐานะคนที่เรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และตอนนี้เป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์นะคะ เมื่อได้ถูกเลือกเพื่อให้ทำภารกิจนั้นนะคะเป็นองค์ปาฐกเนี่ย ดิฉันได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่าดิฉันไม่รู้จักท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์เลย และการได้เป็นองค์ปาฐกในครั้งนั้นทำให้ได้ ทำความรู้จักท่านผู้หญิงนะคะและเรียนรู้หลายประเด็น คือไม่ได้เพียงทำความรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่งพิเศษมาก นะคะแต่ว่าได้เป็นได้ได้เรียนรู้อะไรหลายประเด็นนะคะแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็มีผู้ส่งคำถามไปว่าให้ช่วยพูดหน่อยว่า ผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยนะคะ ดิฉันพูดไว้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะในในกาลโอกาสร้อยปีชาตกาลท่านผู้หญิงเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่านะคะ คืออยากอยากจะขออนุญาตพูดถึงนะคะ เพื่อจะเชื่อมโยงไปสู่ประเด็น เรื่องอื่นๆนะคะที่เป็นโจทย์ของเราในวันนี้นะคะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนั้นน่ะดิฉันพูดถึงหลังบ้านจากหลังบ้านถึงนายกรัฐมนตรี เพราะท่านผู้หญิงพูนศุขถูกมองโดยคนที่สนใจในประเด็นเพศสภาพนะคะและสตรีนิยมในสังคมไทยในฐานะหลังบ้านคนที่มองท่านแบบนั้นนะคะคนหนึ่งเนี่ยก็คือดิฉันเองสถาปนาท่านผู้หญิงเป็นหลังบ้านที่สำคัญมากนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราพูดถึงท่านผู้หญิงพูนศุขในในในวันนั้นตรงวันเลยนะคะสองมกราเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะเรามีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย นะคะแล้วก็ดิฉันก็ร่วมกิจกรรมของทางสถาบันปรีดีมาอย่างต่อเนื่องแต่ได้กลับขึ้นมาสู่เวทีนี้อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ในปีนี้ซึ่งเรามีนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทยนามสกุลเดียวกับคนแรก นะคะ แล้วยังไงท่านคงจะถาม ที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบนายกหญิงทั้งสองนี้จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคนทั้งสองนี้นะคะแต่นายกหญิงทั้งสองนี้เจอกับอะไรที่เหมือนกันเดะเลย นะคะ body shaming นะคะการล้อเลียน นะคะติติงเรื่องร่างกายสวยไม่สวยเรื่องเสื้อผ้าพูดบ้าอะไรอยู่ได้ทุกวันขออภัย นะคะ เรื่องเสื้อผ้าเขาเนี่ยนะคะ slut shaming เข้าใจว่านายกอุ๊งอิ๊งยังไม่โดนแต่นายกยิ่งลักษณ์เนี่ย นะคะโดนดิฉันย้ำอีกครั้งหนึ่งชอบหรือไม่ชอบเขานะคะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย พูดที่งานไหมอะนะคะเนื้อที่สื่อเนี่ย พูดอยู่เรื่องเดียวแบบเดียวนะคะ body shaming slut shaming ซึ่งจากตรงนั้นน่ะนะคะ สิ่งที่นายกยิ่งลักษณ์โดนเนี่ยมันก็นำมาสู่โปรเจกต์งานวิจัยของดิฉันนะคะว่าด้วย gender based violence ที่นักการเมืองนักเคลื่อนไหวหญิงนะคะในสังคมต่างๆโดนคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลดิฉันก็นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะแต่ขออนุญาต ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวจะหาว่ารักเขาเกินมากเกินไปนะคะ ก็ นั่นเป็นความต่อเนื่องที่สำหรับดิฉันมันน่าขนลุกไปหน่อย นะคะ สังคมไทย ไม่เปลี่ยนแปลง ในเรื่องนี้ นะคะสิบกว่าปีแล้วนะ เดินอยู่ที่เดิม เราวนลูปมากนะคะในทุกเรื่องรวมทั้งเรื่องของการเผชิญหน้าความเกลียดชังและการใช้ความรุนแรง นะคะอ้าวนั่นเป็นในส่วนของเอ่อ เรื่องของความต่อเนื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องหลังบ้าน ท่านผู้หญิงพูนสุขเนี่ยนะคะถูกมองในฐานะหลังบ้านนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้ยินคำนี้ซ้ำๆจาก หลายๆคนโดยเฉพาะ ชานันชานันนะคะ แล้วก็เราก็ได้เห็นผู้นำหญิงใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งซึ่งเดิมเนี่ยอยู่ในอาณาบริเวณที่เป็นหลังบ้านแล้วในที่สุดก้าวออกมามีบทบาทโดยตรงนะคะ เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ตอนที่ดิฉันนั่งฟังทุกคนเนี่ยดิฉันนึกถึงคำกล่าวขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษและขออนุญาตไม่แปลนะคะเดี๋ยวมันไปกันใหญ่ ท่านเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมอ่ะ Behind every great man is a great wife แล้วมีคนมีคนไปวงเล็บต่อให้ด้วยนะคะ and a surprise mother-in-law นะคะ จริงนะอ่าคนนี้เขาบอกจริง นะคะเมื่อ ไม่นานมาเนี้ยเมื่อสักไม่ไม่กี่สัปดาห์มาเนี้ย มีคนให้สมุดดิฉัน นะคะแล้วแล้วที่ปกเนี่ยคือเขาเห็นเขาบอกเขาเห็นสมุดเล่มนี้แล้วนึกถึงดิฉันนะคะปกสมุดเนี่ยบอกว่า behind every great woman is herself นะคะ เพราะฉะนั้น อย่าดูแคลนหลังบ้านนะ และจากการทำความรู้จัก ท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์จากคนที่ไม่รู้เรื่องเลยอย่างดิฉันเนี่ย มันได้เห็นนะคะว่าผู้หญิงที่ท่านเรียกว่าหลังบ้าน กระทำการมากมายหลายประการที่ไม่ใช่เพียงบทบาทการสนับสนุน คือเรามักมักจะมองหลังบ้านเป็นเป็นตัวประกอบ นะคะเป็น supporter อ่ะก็แน่นอนหลายเรื่องที่ทำก็เป็นบทบาทสนับสนุนนะคะแต่อีกหลายๆเรื่องเนี่ยที่มีผลกระทบ ในเชิงนโยบายผลกระทบต่อความเป็นไปในอาณาบริเวณสาธารณะและในสังคมเนี่ย มันมาจากหลังบ้าน ที่พวกเรามองไม่เห็นนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเชิญชวนให้ลองมองหลังบ้านที่ดีๆนะคะว่าพวกเธอเป็นอะไรและ ทำอะไรกันบ้าง นี่มันนึกถึงทำให้นึกถึงเวลาที่ดิฉันถาม นักศึกษาปริญญาตรีคืออยู่คณะรัฐศาสตร์นะคะเหมือนชยานิต คือเมื่อก่อนเนี่ยดิฉันชอบถามนักศึกษา นะคะเวลาสอบสอบสัมภาษณ์เข้านะคะหรือเวลาสอนหนังสือว่าเออพ่อแม่ทำอะไร เพื่อทำความรู้จักเขาใช่ไหม นักศึกษาตั้งแต่รุ่นก่อนชยานิตเข้ามหาวิทยาลัยอีกจะพูดคล้ายๆกันอพอทำอะไรก็ว่าไป แม่อยู่บ้านเฉยๆ ดิฉันก็ถาม ตาบอดนะ ตาบอดหรือใจบอด แม่อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ไม่มีแม่ใครคนไหนอ่ะอ่ะแม่แม่พวกเราจำนวนมากทำงานนอกบ้าน แต่แม่ที่บอกว่าเป็นแม่บ้านเนี่ยไม่มีนะอยู่บ้านเฉยๆ นะคะ ทำอะไรเยอะมาก และท่านผู้หญิงพูนสุขเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นน่ะว่าไม่มีหรอก แม่บ้านที่อยู่บ้านเฉยๆ นะคะ กรุณาเปิดตาพี่น้องนะคะสองเรื่องใหญ่ จากการเรียนรู้ว่าด้วย ท่าน บทบาทนะคะและชีวิตของท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์ที่สอนคนอย่างชลิดาภรณ์นะคะให้ได้เห็นอะไรต่ออะไรมากมายเอามาสู่โจทย์ของเราวิตายแล้วเหลืออีกหกนาทีทำไง
เพิ่มให้เพิ่มให้อาจารย์
ทดเวลาบาดเจ็บ
ครับ
นะคะโจทย์ของเราในวันนี้จริงๆมันมีคำสามคำคือสตรี สันติภาพและชาตินิยมนะคะ อ่าเพื่อจะตอบคำถามอาจารย์อัครพงศ์นะ ความเป็นชาติเนี่ย นะคะ nation ความเป็นชาติอย่างที่เรารู้จักเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเอง ใช่ไหมแต่มันเป็นผลมาจากการประกอบสร้างนะคะของผู้คนมาอันนี้เอาพูด ภาษาพวกเราเนี่ยนะคะทีนี้ ที่อยากจะพูดก็คือว่า ตอนที่เราประกอบสร้างความเป็นชาติสร้างชาติ เราใช้สัญลักษณ์ เกี่ยวกับเพศสภาพในการสร้างความเป็นชาตินะคะ และสัญลักษณ์ที่เราใช้เนี่ยนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นหญิงนะคะโดยเฉพาะความเป็นแม่ เราจึงมักจะเรียกประเทศของเราว่า ประเทศแม่ มาตุภูมิ นะคะ และ เวลาที่ ประเทศของเราถูกรุกราน เราก็คือในภาษาฝรั่งจะชอบใช้ analogy นะคะว่าแม่ของเราเนี่ยโดนข่มขืน symbolic meaning เหล่านี้มันมหาศาลมากในการเร้าคนนะคะในการเร้าให้คนมากมายยอมตายเพื่อชาติ ซึ่งเป็นแม่ผู้โอบอุ้มเรา เอาตอบคำถามอาจารย์ไหม นะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย femininity ความเป็นหญิงเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงอยู่กับความเป็นแม่อยู่แล้วในขณะที่ความเป็นชายนะคะ ความเป็นชายถูกมองนะคะหรือถูกนิยามในฐานะผู้ที่แข็งแรงกว่า ผู้ที่ปกป้องคุ้มครอง ผู้หญิงและเด็กคือคนที่อ่อนแอกว่าเป็น the protector เออ นะคะก็จะถูกมองประมาณนี้มาโดยตลอดนะคะแล้วเอามาพูดวันนี้ทำไม เวลาไม่ค่อยมีนะคะเพราะฉะนั้นขอกระโดด เหลืออีกสี่นาทีกว่าถึงเขาจะต่อเวลาให้ก็เหอะ ขอกระโดดมาสู่ประเด็นที่ ชวนคิดนะคะคือมันมาจากงานวิจัยของดิฉันตอนนี้กำลังเขียนนะคะ ดิฉันเป็นหนี้ผู้คนมากมายนะคะในเรื่องของการเขียนงานวิจัยที่กำลังเขียนชื่อ The ชื่อ Mobility of Hatred ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะแล้วอยากจะชวน ให้ได้คิดถึงประเด็นว่าในเรื่องของชาติและชาตินิยมนะคะความเป็นชาติที่พวกเราเข้าใจเนี่ย เอาความเป็นชาติชาติเดียวกันแปลว่าอะไร ตอบตอบ
เราต้องเกิดแผ่นดินนี้ครับอาจารย์
ฮะ
เกิดเกิดบนแผ่นดินนี้
อ่ะเกิดเกิดเกิดที่นี่
เกิดที่นี่
ใช่ไหมเรามีอ่า อะไรนะสายเลือดเดียวกันอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ครับ กรีดเลือดมานี่โอ้โหไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นะคะ เออ เอาทีนี้มันแล้วไง คือมันมีปรากฏการณ์นะคะที่เรียกว่า trans-border marriage การแต่งงานข้ามพรมแดน และมหาอำนาจนะคะที่ผู้หญิงแต่งงานข้ามพรมแดนเยอะมากๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือจะเรียกได้ว่าในโลกเนี้ยมหาอำนาจหนึ่งคือประเทศไทยที่รักของท่านทั้งหลาย ตีคู่มากับเราคือเวียดนามคือพูดง่ายๆมีผัวฝรั่งเยอะมาก อ่ะแล้วทีนี้ทำไง มันยุ่งมากนะคะ มันยุ่งตรงไหนคือประเด็นหนึ่งที่ดิฉันที่ดิฉันเขียนเนี่ยมันเป็นเรื่อง sport rivalry นะคะฟุตบอล นะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องฟุตบอลนะคะแย่งกันบอกว่าใครคือ the king of ASEAN นะคะ ไทยก็บอกว่าเราเป็น เวียดคือไอ้ที่เถียงกันสุดๆสุดฤทธิ์สุดเดชคือสามประเทศไทยเวียดนามและอินโดนีเซียนะคะก็เถียงกันอย่างรุนแรงมาก ที่จะหยิบยกมาให้เห็นนะคะทั้งหมดนี้จะพาไปสู่เรื่องความเกลียดและความกลัวนะคะ ก็คือ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะขณะนี้ครบเจ็ดวันพอดี มีการแข่งขันนะคะ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Cup เนี่ยนะคะซึ่ง นัดสุดท้ายเลยแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยกับเวียดนามสรุปอย่างรวดเร็วที่สุดคือไทยแพ้เวียดนามชนะเวียดนามเป็นแชมป์มันมันน่าจะจบใช่ป่ะ คือยังเถียงอยู่ยังยังยังเถียงกันนะคะดุเดือดมากรุนแรงมากจนถึงทุกวันนี้นะคะการถกเถียงแบบนี้ถกเถียงกันมายาวนานมากนะคะและเป็นการถกเถียงที่ท่านทั้งหลายที่เป็นนักประวัติศาสตร์ ที่สนใจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลองไปดูวิธีที่เถียงกันนะคะ เพราะมันจะขุดเรื่องอะไรไม่รู้มาพูดกันนะ นะคะเพื่อจะบอกว่าเราเพื่อจะบอกว่าแต่ละแต่ละประเทศเนี่ยเหนือกว่าแต่ทีนี้ที่เป็นประเด็นในคราวนี้ก็คือ แล้วใครคือคนไทยใครคือคนเวียดนาม เนื่องจากนักฟุตบอลทีมชาติไทยใครที่ดูฟุตบอลนะคะดิฉันเคยพูดเรื่องนี้ที่อินโดนีเซียเอารูปขึ้นให้ดูเลยค่ะนักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย มันมันหน้าตามันดูไม่ไทยอ่ะอาจารย์ นามสกุลอ่าชื่อนิโคลัสมิเคลสัน เอาที่ท่านรู้จักนะคะ แพทริกกุสตาฟสันเนี่ย นะคะแม่ไทยนะคะพ่อเป็นคนแพทริกกุสตาฟสันพ่อเป็นคนสวีเดนนะคะนิโคลัสมิเคลสันพ่อเป็นคนนอร์เวย์นะคะแม่ไทย ก็คือเป็น ลูกครึ่ง นะคะก็ถกเถียงกันมากในเรื่องนี้ส่วนเวียดนามนั่นโอนสัญชาติบราซิลมาเลยอะไรเงี้ยเถียงกันเป็นบ้าเป็นบอมากอะนะคะทีนี้ประเด็นก็คือแล้วใครคือคนไทย นะคะแล้วใครคือคนไทยมันเถียงไปอีกถึงขนาดว่าคืออินโดนีเซียเนี่ยคือเห็นไทยใช้ดิฉันก็ไม่รู้นะว่าทำไมอินโดนีเซียทำฉะนั้นขอขอขอถอนคำพูดที่พูดเมื่อประโยคที่ผ่านมานะคะคืออินโดนีเซียตอนนี้ใช้วิธีไปหานักฟุตบอลใช่ไหมที่เป็นเขาเรียกลูกเสี้ยว เก่งนะ คือที่มีปู่ย่าตายายเป็นอินโดอ่ะแล้วก็แน่นอนนะคะก็จะเป็นคนขณะนี้ก็คือเกิดโตในเนเธอร์แลนด์ นะคะใช่ไหมเสร็จแล้วก็อ่ะทีนี้ก็อินโดใช้ลูกเสี้ยวซึ่งมันต้องโอนสัญชาตินะคะในขณะที่ เด็กๆไทยบรรดาลูกครึ่งทั้งหลายเนี่ยก็เนื่องจากแม่ไทยนะคะทำไอ้ไอ้การจัดการมันง่ายกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในอาเซียนตอนนี้มันถกเถียงกันคือคือท่านอย่าคิดว่าฟุตบอลเป็นเรื่องเล็กๆนะ ท่านทราบใช่ไหม ว่าการแข่งในระดับในระดับสโมสรหรือในระดับทีมชาติเนี่ยนะคะ มันตีกันอะนะคะปีนี้ เอ ซี แอล นะคะทีมจากมาเลเซียเวลามาเยือน บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ย เลิกปุ๊บตีกัน นะคะหรือ เอ เอฟ เอฟ นะคะ ใครมาเยือนประเทศไทยเสร็จแล้วมันตีกัน นะคะ ท่านจะรอให้รบกันเหรอ ท่านพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยแล้วบอกเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะมันจะนำไปสู่การเผชิญหน้าและการใช้กำลังทหารได้ แล้วที่มันตีกันเลือดสาดทุกครั้งที่เล่นฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่ความรุนแรง นะคะทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเรื่องของการความเป็นชาตินะคะแล้วตอนนี้ทุกคนโหยหาโหยหามากอยากจะยิ่งใหญ่ที่สุดอะอยากเป็น the king of ASEAN มันจะเป็นบ้ากันหรือไงนะคะคือถกเถียงกันอย่างรุนแรงมากนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะขณะนี้ก็ทั้งชื่อทั้งนามสกุลไม่ใช่ไทยหน้าก็ไม่แต่หน้ามันออกลูกครึ่งนะบางคนนะคะก็ถกเถียงกันมากว่าในเรื่อง เรื่องของความเป็นไทยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยจะเห็นได้ว่าลูกครึ่งสวีเดนเยอะสุด ซึ่งมันสะท้อนปรากฏการณ์นะคะว่าผู้ชายสวีเดนเนี่ยในช่วง ตั้งแต่ขึ้นศตวรรษใหม่มาเนี่ยนะคะจากเดิมที่เคยแต่งงานกับผู้หญิงนอร์เวย์เพราะประเทศติดกันมันเข้าใจได้คือมีคือมีเมียที่ไม่ใช่ไม่ใช่คน ที่ใช้สัญชาติตัวเองเนี่ยอยู่เยอะนะคะแต่ตั้งแต่ขึ้นขึ้นศตวรรษใหม่มาเนี่ยยอดนิยมของผู้ชายสวีเดนคือมีเมียไทย เพราะฉะนั้นลูกครึ่งไทยมันเยอะอะนะคะแล้วก็มาเล่นฟุตบอลทีมชาติไทยทำไมพวกเราจึงตบมือนะคะเชียร์ลูกครึ่งเหล่านั้นได้เวลาที่เขาเล่นฟุตบอลนะคะช้างศึก แต่เราไม่สามารถจะเห็นผลกระทบต่อความเป็นไทยและอะไรอื่นๆได้นะคะทั้งหมดนี้พูดมาทำไมยืดยาวเขาให้มาพูดเรื่องผู้หญิง คือจะบอกว่า Sport Rivalry นะคะและความแรง นะคะที่เราเห็นอยู่เนี้ย มันเป็นอาการสำคัญยิ่งของ Toxic Masculinity ในสังคมไทย นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนชี้ชวนนะคะ ในประเด็นที่เกี่ยวกับ เพศสภาพนะคะ ความเป็นหญิงความเป็นชายหลายๆเรื่องที่มันหล่อเลี้ยงที่นำไปมันนำนำไปสู่ความความกลัวความโกรธและการใช้ความรุนแรงเนี่ย พวกเรามองไม่เห็น นะคะ พวกเรา มองเห็นแต่เสื้อที่นายกใส่ นะคะ เลยเดินวนอยู่ที่นี่ไงคะพี่น้องขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ นอกจากเสื้อที่ใส่และ iPad ที่เธอถือด้วยนะ <laughs> นะฮะ ก็สนุกดีนะฮะอาจารย์เราคิดว่า เรื่องของสันติภาพบทบาทสตรีความมั่นคงชาตินิยมไม่ได้เป็นเรื่องแต่เฉพาะประวัติศาสตร์นะอาจารย์มันมีอย่างนี้ด้วยนะที่เราบอกว่าทุกๆความสำเร็จของผู้ชายจะมีผู้หญิงอยู่เบื้องหลัง มันจะมีประเภทว่าถ้าผู้ชายทำแย่ก็ด่าผู้หญิงอีกนะ บอกเพราะเป็นเพราะเมียนี่แหละถึงทำให้ เอออะไรอะไรก็ลงที่ผู้หญิงนะอาจารย์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะมีเรื่องอะไรคุยกันอีกยาวเลยนะครับอ รอบสองครับอาจารย์
คือขอปิดท้ายอย่างนี้นะคะ สองสองเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกคือเราอยู่ในโลกที่ เรามองไม่เห็นความรุนแรงนะคะคือมันมีอะไรหลายอย่างที่บังตาเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพนะคะ เรื่องของความเป็นชาติชาตินิยมซึ่งจากชาตินิยมมันมันข้ามจากรักชาติเป็นคลั่งชาติได้โดยง่ายนะคะเส้นแบ่งมันบางมากก็อยากจะเชิญชวนพวกเราให้ ลุกขึ้นหันมองความกลัวของเราเอง นะคะในเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วอาจจะพบว่าการใช้ความรุนแรงซึ่ง บางทีเรามองไม่เห็นว่าเป็นความรุนแรงด้วยซ้ำเนี่ยนะคะมันมาจากไหนอย่างไร เรื่องที่สองนะคะ ความแข็งแกร่งเข้มแข็งของคนเพศสภาพหญิง ไม่ได้อยู่ที่การเปล่งเสียงออกมามีบทบาทแต่เพียงอย่างเดียวแน่นอนค่ะ ดิฉันอยากให้มนุษย์ทุกคนได้เปล่งเสียง นะคะถึงความทุกข์ถึงความต้องการถึงความปรารถนาของแต่ละคน แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่ได้เปล่งเสียง นะคะเป็นคนอ่อนแอ ท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์ ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ และติดอยู่ในใจดิฉันเสมอ ว่านี่คือ strength ของผู้หญิง ที่เราปฏิเสธไม่ได้ ท่านอาจจะไม่ได้เปล่งเสียง นะคะ ไม่ได้ออกมามีบทบาทเป็นนายกเองโดยตรง แต่นี่คือผู้หญิงที่เข้มแข็งแข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่ง ที่ดิฉันเคยเห็นมาในชีวิตขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ